สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ก็หกมีนาคมนะครับ ก็จะพามาดูแม่พันธุ์ชวนชมพี่น้องนะครับผม แม่พันธุ์หลักนะครับ ที่เราจะต้องหาแม่พันธุ์ดีๆมานะครับเหตุผลก็คือเมื่อเรามีแม่พันธุ์พี่น้องชวนชม ที่จะเอาไว้ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ชวนชมต้นนั้นจะต้องสมบูรณ์ให้มากๆเลยนะครับพี่น้อง สมบูรณ์นะครับเพื่อ เวลาเรา เขี่ยเมล็ดนะครับต้องการเมล็ดเขาเขาจะได้หาอาหารไปเลี้ยง เมล็ดให้มันอ้วนสมบูรณ์นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ถอนไม้ขึ้นมาหนึ่งต้นพี่น้องอยากให้เห็นกัน นั่นก็คือชวนชมแฟนซีสิบเอ็ดสีนะครับ เหตุผลที่ผมถอนขึ้นมาเป็นเพราะว่า ดินมันทรุดพี่น้อง ดินมันทรุดนะครับมันทำให้ชวนชม ของผม กินอาหารไม่ดีเท่าที่ควรนะพี่น้อง มันทรุดดินมันทรุด รากมันจะพับลงนะครับ มันจะทำให้ชวนชมผมเสียพี่น้องผมก็เลยถอนขึ้นมานะครับ และก็มีรากเสียด้วยนะครับ ส่วนชวนชมที่จะให้ดูอีกก็คือนี่ครับพี่น้องครับ เหตุผล ที่มันเป็นเช่นนี้เป็นเพราะว่าผมไม่ยอมตัดกิ่งมันนะครับ ด้านนี้นั่งแท่นอันนี้เป็นต้นของปทุมมานะครับ นั่งแท่นเอาไว้พี่น้อง และนี่ก็นั่งแท่นนะครับ อันนี้เป็นแดงจักรพรรดิพี่น้องครับเนี่ย เห็นไหม จะให้ดู ที่ผมบอกไปพี่น้องครับเวลาตัดแต่งกิ่งจะต้องทำพร้อมๆกัน ดอกดีมากพี่น้อง อันนี้เป็นแดงจักรพรรดิพี่น้องครับ นี่แหละครับเวลาตัดแต่งกิ่งเราจะต้องทำพร้อมๆกันพี่น้องนะครับเวลาชวนชมออกดอกมันจะดูสวยงามนะครับ ไม่ใช่ทำแบบนี้นะครับนี่ เห็นไหม ไม่ยอมตัดตั้งแต่แรกนะครับเสียดาย สุดท้ายออกดอกมานะครับดูไม่สวยเลย กิ่งโน้มลงพี่น้องกิ่งมันโน้มลงนะครับ นี่แหละครับผมถึงอยากจะแนะนำให้นะครับเวลาตัดแต่งกิ่งนะครับจะต้องทำพร้อมกันพี่น้องนะครับ ไปครับจะพาไปดู แม่พันธุ์ชวนชมนะครับ พามาดูแม่พันธุ์พี่น้องนะครับผม สำหรับแม่พันธุ์นะครับนี่ไม้จะต้องสมบูรณ์พี่น้อง เราจะไปหากิ่งมา มานั่งแท่นก็ตามนะครับพี่น้องครับขอเพียงแค่ ให้ต้น ต้นที่เราจะเอามาทำแม่พันธุ์ให้มันสมบูรณ์นะพี่น้องครับนี่ มันจะสวยไม่สวยก็ตามนะครับ อันนั้นไม่สำคัญเราจะเอาแค่พันธุ์มันนะครับอย่างเช่นต้นนี้นะครับนี่ถือว่าโอเคพี่น้องครับนี่ การให้ลูกเลี้ยงลูกเลี้ยงฝักอ้วนสมบูรณ์นะครับ แต่เรายัง ไม่รู้หรอกว่า เมล็ดด้านในเขาจะสมบูรณ์แค่ไหนนะครับ นี่ผมก็อยากจะแนะนำนะครับนี่ เราจะต้องหาชวนชมที่ สมบูรณ์แบบนะครับ เพื่อจะเอามาทำการนั่งแท่น ขยายแม่พันธุ์ขยายพันธุ์ชวนชมของเรานะครับพี่น้องอย่างผมนะครับนี่ ถ้าผมจะเอา แม่พันธุ์สักต้นหนึ่งนะครับหลังจากที่เราไปหาพันธุ์มาได้พี่น้องแล้วก็มาเลือกนี่แม่พันธุ์เห็นไหม เราจะเลือกแม่พันธุ์แบบนี้แหละนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นรากตะขาบนะพี่น้องครับ เราต้องการชวนชมที่มันสมบูรณ์นะ นี่นะครับ นี่อย่างต้นนี้พี่น้องครับนี่ รากรากเขาจะอ้วนอีกฝั่งครับ อันนี้ก็อย่าไปยุ่งนะครับพี่น้องครับอย่าไปจับเล่นนะครับ นี่เห็นไหม เราขอแค่ต้นแม่พันธุ์มันสมบูรณ์นะครับเราจะไปหากิ่งมา นั่งแท่นขยายพันธุ์ พันธุ์อะไรก็ได้พี่น้องนะครับนี่เห็นไหม เวลาเขา มีฝักนะครับเวลาเราเขี่ยเกสรผสมฝักได้แบบนี้เขาจะเอา สารอาหารมาเลี้ยงมาเลี้ยงมาเลี้ยงฝักได้เต็มที่เลยนะ นี่ก็แนะนำนะครับนี่ เวลาเมล็ดเขาแตกมานะครับ เขาจะอ้วนพี่น้องเมล็ดเขาจะสมบูรณ์นะครับ แบบนี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะพี่น้องเห็นไหมนี่ นี่ครับ ต้นนี้เป็นสายพันธุ์อาราบิคัมนะครับ ถ้าผมอยากให้ฝักเขาเยอะ ฝักอ้วนฝักเยอะๆเมล็ดสมบูรณ์นะครับผมจะต้องเอา เอากิ่งของเขาเนี่ย ไปนั่งแท่นต้นอื่นพี่น้องครับ ตัด ตัดกิ่งไปนั่งแท่นเอามานั่งแท่นต้นนี้ก็ได้หรือจะต้นนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่า ลักษณะนี้พี่น้องเห็นไหม เขาไม่มีรากฝั่งนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เขาก็ดึงดูดอาหารเอาอาหารไปเลี้ยงไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้นแม่พันธุ์มันไม่สมบูรณ์พี่น้องแต่ถ้าเราต้องการพันธุ์นี้นะครับสายพันธุ์นี้นะครับ ก็แนะนำ ตัด ตัดเอาไปนั่งแท่นเลยพี่น้องนะครับ ตัดเอาไปนั่งแท่นเอานะครับ ตัวนี้ทำไม่ได้แล้วพี่น้องนะครับเพราะว่าแม่เขาไม่สมบูรณ์นะครับต้นเขาไม่สมบูรณ์ นี่นะครับ อันนี้ผมก็เก็บฝักไปแล้วพี่น้องครับเมื่อวานนะครับ เมล็ดเขาก็มีแล้วแหละเอาไว้เพาะเล่นๆไปนะครับ นะครับแนะนำเลยนะครับถ้าอยากให้ฝักเยอะๆนะครับเราจะต้องหาต้นอื่นมานะครับเพื่อเอากิ่งเขาไปนั่งแท่นเอานะครับ แบบนี้ก็ได้พี่น้องครับนี่ ทรงนี้นะครับนี่อันนี้ฝักฝักเขาอยู่นู่นพี่น้องนะครับ ต้นนี้นะครับ ถ้าอยากให้ดีนะครับนี่ตัดพี่น้องตัด ตัดไม้เลยนะครับ เราจะได้ชวนชมที่ เป็นทรงสวยกว่านี้นะครับ เป็นแม่พันธุ์นะครับเอามาทำแม่พันธุ์ได้พี่น้องครับนี่ไม้ดำด้วยนะอันนี้ไม้ดำข้อที เห็นไหม นะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ สำหรับแม่พันธุ์นะครับนี่ ที่เราจะเอามาทำแม่พันธุ์นะครับ พันธุ์อะไรก็ได้พี่น้องนะครับแต่เราจะต้องหาต้นแม่ที่มันสมบูรณ์ที่สุดนะครับ แบบต้นนี้ไม่เอานะไม่เอาพี่น้อง เพราะว่าเขามีรากฝั่งเดียวนะครับ เราจะต้องเอาต้นนี้แหละไปนั่งแท่นที่อื่นนะครับต้นอื่นก่อนนะครับ แบบนี้ก็ทำแม่พันธุ์ได้พี่น้องครับ ไม้นะครับ นี่นะครับ เพียงแต่ต้นนี้มันไม่มีปุ๋ยกินหรอกนะครับนี่ ผมไม่ได้ให้ปุ๋ยมันพี่น้อง ถ้าอยากให้ดีจะต้องถอนแล้วนี่ถอนครับพี่น้องครับ ถอนใหม่นะครับเห็นไหมใบเขาไม่ค่อยอยากจะออกมาครับ จะต้องถอน นะครับ อันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ต้นนี้ก็ทำแม่พันธุ์ได้แล้วพี่น้อง นี่นะครับทำแม่พันธุ์ได้แล้วครับ นะครับ แต่ที่ไม่แนะนำก็คือต้นนี้แหละนะครับต้นเดียวนี่นะครับ อันนี้ไม่แนะนำพี่น้องครับ นี่เห็นไหม ต้นนี้นะครับนี่พี่น้องครับเนี่ย เดี๋ยวผมก็ รอดอกฝั่งนี้นะครับนี่ อันนี้มีสองสายพันธุ์พี่น้องสองสายพันธุ์นะครับเห็นไหม เขาจะไม่เหมือนกันนะครับเขาไม่เหมือนกัน ครับ รอแค่ดอกมาเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับ เดี๋ยวมันจะโทรมพี่น้องนะครับพอแล้ว ต้นนี้นะครับนี่ ถ้าเราทำฝักมันเยอะๆนะครับไม้มันจะโทรมพี่น้องนะครับจริงๆต้นนี้ผมทำฝักเยอะอยู่นะครับแต่เขาไม่ติดนะครับนี่อันนี้ดอกชุดใหม่พี่น้องครับดอกชุดใหม่นะครับ ผมก็พยายามฉีดสาร แคลเซียมนะครับไอ้พวกสาหร่ายที่ผมว่าไปเนี่ยฉีดพ่นเรื่อยๆนะครับ นี่ ดูต้นนี้เห็นไหมพี่น้องครับนี่ กินอาหารแล้วพี่น้องเห็นไหม แดงจักรพรรดินะครับนี่ผมนั่งแท่นหน้าตอใหญ่นะครับ เขากินอาหารดีแล้วพี่น้องครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งพี่น้องครับนี่เห็นไหม ผมก็นั่งแท่นเอาไว้ก็เป็นแม่พันธุ์พี่น้องนะครับ ต้นนี้เราต้องใช้ไอ้นี่ก่อนพี่น้องครับนี่ ต่อไปก็ แปดยี่สี่ยี่สี่นะครับนี่ เอาแปดยี่สี่ยี่สี่มาใส่ให้เขาหน่อยนะครับ ให้เขา บำรุงหน่อยนะครับ ก่อนจะทำดอกนะครับนี่ นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของแม่พันธุ์นะพี่น้อง เราจะต้องหาตอที่มันสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ เอามานั่งแท่น ขยายพันธุ์เห็นไหม จากไม้ที่จะตายอยู่แล้วนะครับต้นนี้ ตอนนี้มันกลับฟื้นขึ้นมาอีกแล้วนะครับพี่น้องครับนี่ นะครับ แม่พันธุ์เราจะต้องสมบูรณ์มากๆพี่น้องนะครับ ไปครับผมจะพาไปดูชวนชมสิบเอ็ดสีนะครับพี่น้องครับที่ผมถอนมันขึ้นมานะครับ นี่เลยพี่น้องครับสิบเอ็ดสีที่ผมถอนขึ้นมา เพราะว่าดินมันทรุดพี่น้องดินมันทรุดนะครับนี่ นะครับ นี่เห็นไหม ระบบรากเสียเลยนะครับเสีย แต่ไม่เป็นไรหรอกพี่น้องเราปลูกเอาใหม่ก็ได้รากนะครับ ผมก็ได้ถอนขึ้นมาพี่น้องครับ สำหรับชวนชมแฟนซีสิบเอ็ดสีนะครับต้นนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะตัดแต่งกิ่งใหม่นะครับ ตัดกิ่งตัด ให้มันสั้นลงพี่น้องมีฝักด้วยนะพี่น้องครับนี่นี่ฝักเขานะครับ ดอกสีขาว นี่สีแดงนะครับ ไปแล้วพี่น้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับมืดแล้วครับ นี่นะครับผม สิบเอ็ดสีเลยพี่น้องครับ ส่วนต้นนี้ก็ รากเริ่มมาแล้วรากมาแล้ว แขวนไว้อย่างนี้แหละพี่น้องนะครับ ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องครับสวัสดีครับ